อ่ะ ต่อมานะครับ เราก็จะมาดูข้อที่ สามสิบห้า กัน ข้อใดไม่สามารถใช้พิสูจน์ว่าผลบวกของเลขคี่สองจำนวนไม่เป็นเลขคี่ ก่อนอื่นเลยนะครับ น้องๆควรมีความรู้ในเรื่องของการบวกเลขนะครับว่าจำนวนไหนบวกจำนวนไหนจะได้เป็นจำนวนไหนบ้าง คู่บวกคู่ สองบวกสอง ก็ได้คู่นะครับ คู่บวกคี่ สองบวกหนึ่ง จะได้คี่นะครับ และคี่บวกคี่ จะได้คู่นะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการบวกเลขแล้วได้เลขคี่หรือเลขคู่นะครับ โจทย์เขาบอกว่าข้อใดไม่สามารถใช้พิสูจน์ได้นะครับ ข้อแรกนี้จริงๆใช้พิสูจน์ ข้อแรกนี้นะครับ จริงๆเนี่ย คือโจทย์ข้อนี้มันค่อนข้างกำกวมนิดนึงนะครับ พี่ก็ไม่รู้คีย์เฉลยว่าในการสอบในปี หกสอง เนี่ยเขาเฉลยข้อไหน แต่เดี๋ยวพี่จะยึดตามแบบของพี่ไปก่อนแล้วกันนะครับ จริงๆเนี่ย สามบวกสามเท่าหก ดังนั้นจึงเป็นจริงสำหรับทุกกรณี จึงเป็นจริงสำหรับทุกกรณี จริงๆแล้วนะครับ เราจะมาพิสูจน์ด้วย ด้วยการเขียนแค่เคสเดียวแบบนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ การเขียนเคสเดียวแบบนี้ แล้วเราสรุปว่าจึงเป็นจริงสำหรับทุกกรณี อันนี้ อันนี้ผิดนะครับ อันนี้ไม่สามารถใช้พิสูจน์ได้ อ่ะ ไม่สามารถใช้พิสูจน์ได้ โจทย์เขาบอกว่าไม่สามารถใช้พิสูจน์ได้แสดงว่าเออเราควรที่จะตอบข้อนี้แล้ว สอง เอ็น บวกหนึ่ง บวก สอง เอ็ม บวกหนึ่ง มีค่าเท่ากับ สอง คูณกับ n บวก m บวกหนึ่ง จริงๆข้อนี้เนี่ยสามารถใช้พิสูจน์ได้นะครับ เพราะโจทย์เขาไม่ได้บอกค่า n กับ m มา ถูกไหมครับ โจทย์เขาไม่ได้บอกค่า n กับ m มา ดังนั้นถ้าเราแทน n เป็น หนึ่ง ก็ได้ n เป็น สอง ก็ได้ สาม ก็ได้ จุดๆๆ m เป็น หนึ่ง ก็ได้ สอง ก็ได้ สาม ก็ได้ จุดๆๆ ในวงเล็บเนี่ยเขาหมายถึงจำนวนนะครับ จำนวน สอง จำนวน ดังนั้นข้อนี้เนี่ยสามารถพิสูจน์ได้ครับว่ามันเป็นจริงสำหรับทุกกรณี ข้อนี้เนี่ยพิสูจน์ได้นะครับว่ามันเป็นจริงสำหรับทุกกรณี แต่โจทย์ถามว่าไม่สามารถนะครับ แสดงว่าเราจะไม่เลือกขอไข่ อ่ะ แสดงว่า อ่ะ ข้อนี้ก็ไม่ใช่แล้วนะครับ เพราะว่ากอไก่เนี่ยมันถูก เราก็ตอบเลยนะครับว่าตอบข้อกอไก่นะครับ แต่ว่าข้อนี้พี่ขอย้ำไว้นิดนึงนะครับว่าพี่ก็ไม่ทราบนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันแบบคนออกข้อสอบเนี่ยเขาตั้งใจที่จะให้ตอบข้อนี้หรือเปล่านะครับ อืม แต่ว่าพี่คิดในในมุมมอง